มี เอฟ ซี ที่ติดตามผมมาแล้วก็ คิดความคิดคล้ายผมอะถามนะวันนี้นายกเราจะเป็นอย่างไรบ้าง ผมตอบให้เลยพี่ไม่ต้องห่วง ผมมั่นใจว่า เขาไม่ได้มีความผิดอะไรอะ มันไม่ใช่คดีใหญ่โตอะไรคดีขี้หมูลาขี้หมาแห้งอย่างที่ผมบอกไง คดีขี้หมูลาขี้หมาแห้งครับผม ก็ร้องเรียนมาก็ร้องเรียนไม่เป็นไรนายกตั้งผิดตั้งผิดก็ไม่เป็นไรก็ยังให้โอกาสกัน เห็นไหมไปโดนตำรวจจับก็ยังให้โอกาสเลย ผิดครั้งหนึ่งครั้งสองเขาก็ตักเตือน ถ้าถ้าศาลไม่ใจร้ายเกินไปเขาก็คงไม่ว่าเพราะว่าเออเขาคงแค่นั้นแหละเขาคงทำอะไรให้ยั้งคิดก่อนแค่นั้นเอง มันคงไม่ถึงขนาดต้องโดนตัดทรงตัดสิทธิ์อะไรหรอกครับผมเพราะว่ามันไม่จำเป็นอะผมบอกตรงอะมันคดีไม่ใช่คดีใหญ่โตอะไรและอีกอย่างเขาตั้งขึ้นมาเสร็จปุ๊บประเทศชาติได้เสียหายยังก็ยังไม่ได้เสียหายอะไร แล้วประชาชนคนไหนเสียหายกับการแต่งตั้งครั้งนี้ไหมก็ไม่มีครับผมเออ แค่เป็นการลองตรวจสอบกันลอยๆไป นิดๆหน่อยๆของพวกไร้สาระอะครับผมพวกมีงานทำอะเนาะเออแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปห่วงครับผม ผมมั่นใจเลยนะ คดี วันนี้นะนายกเศรษฐานะ ถ้ามีเก้านะผมให้ผ่านทั้งเก้าเก้าผ่าน นี่ เก้าผ่านเนี่ยยกนิ้วหนึ่งเพราะว่าไม่มีสิบถ้ามีสิบก็จะให้สิบผ่านเลยครับผมนะ ไม่ต้องไปห่วงท่านครับผม คดีขี้หมาพันนี้มันไม่ใช่คดีใหญ่โตอะไรและอีกอย่างท่านก็ยังไม่ ตั้งรัฐมนตรีมา ก็ยังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ทำความเสียหายประเทศชาติบ้านเมืองเลย เออ แล้วโยนคดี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 ให้แกเนี่ยถามจริงอ้าว ก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าเออแกโดนคดีมากี่ปีแล้วอะไรด้วยอย่างเงี้ยโอ้ยศาลท่านก็คงมีดุลพินิจแหละครับผม ท่านไม่คงไม่คิดเหมือนกับพวกที่อ่าจงเกียรติจงชังพรรคเพื่อไทยจงเกียรติจงชังอดีตนายกทักษิณหรอกครับผมนะไม่ต้องห่วงครับผมพี่ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงผมบอกตรง ผมมั่นใจเลย ไม่มีทางทำอะไรได้คนดีคนทำงาน ไม่มีใครทำอะไรได้ครับผมสวัสดี นะ